ไหนเล่าชีวิตที่เป็นมาของหนูว่า
ผัว4 คนเหรอคะหรือว่าไล่ <laughs> แต่หนูบอกเลยว่าหนูไม่เคยเป็นเมียน้อยใคร
สามีให้ตังค์ให้แล้วก็ดูชีวิตดูดีนะ
รู้สึกอิจฉาตัวเองเลยว่าคนอะไรทำไมจะดีสบายขนาดนี้
จริงๆหนูไม่ได้เหงียน
เป็นคนไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะ
แต่บางคนก็พูดนะเอ๊ะเขาน้องเขาหิวแสงหรือเปล่า
หนูหิวแสงมาตั้งแต่เด็กอยากได้แสงเพราะอยากเป็นดารา
สำหรับผู้หญิงที่มักจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่กระชับเรียบเนียนมีริ้วรอย แนะนำตัวนี้เลยค่ะ Ura Super Corrective Serum ตัวนี้เป็นเซรั่มที่เป็นเนื้อเข้มข้น เป็นนวัตกรรมเซรั่มจากสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติ ฟื้นฟูความเต่งตึงความกระชับเรียบเนียนให้ผิว ด้วยสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงจากชั้นน้ำแข็งบริเวณใต้มหาสมุทรอาร์กติก แล้วยังมีสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล จะช่วยผิวของคุณนั้นแข็งแรงและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ริ้วรอยนั้นหายไปให้ผิวของคุณดูกระชับขึ้น นอกจากนั้นยังมีเปปไทด์ 5 ชนิด ช่วยบำรุงผิวให้เต่งตึงกระชับเรียบเนียน และเลซิตินจะช่วยลดเลือนริ้วรอย เติมความชุ่มชื้นให้ผิว เรามาดูเนื้อเซรั่มกันนะคะ เนื้อเซรั่มเนี่ยจะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีเลยทีเดียว เวลาใช้ก็ตบเบาๆแบบนี้นะคะ จะซึมเข้าสู่ผิวทำให้ผิวคุณตึงกระชับช่วยลดเลือนใครที่มีปัญหาเรื่องของรูขุมขนก็จะดีเลย สอบถามและสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 021161666 หรือที่เพจ Facebook Ura Thailand และ Line ID Ura Thailand และมีแอดด้วยนะคะสำหรับ Super Corrective Serum ตัวนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะ บอกเลยว่ากระแส ไม่มีใครที่ไม่พูดถึงสาวงามคนนี้ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เกาะกระแสเนี่ยเหมือนนั่งแบบตาเหลือกดูทุกวันนะนั่งดูสไลด์ดูฟีดว่าโอ้โหเขาลงอะไรกันบ้างเพราะได้อะไรจากสาวคนนี้เยอะมาก อยากจะรู้ว่าเป็นใครก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย TuckMayuraChannel เราจะได้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากกันนะคะ วันนี้ฟังไว้เพราะดิฉันก็แอบเกาะกระแสเหมือนกันนะคะลิลลี่เหงียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตาสวัสดีค่ะ
พี่ต้องเรียกหนูว่าอะไรลิลลี่หรือเรียกน้องเหงียน
ได้หมดเลยค่ะ
ลิลลี่คำเดียวก็ได้นะ
ลิลลี่ก็ได้ค่ะเหงียนก็ตามพี่หนุ่มเลยครับ
โอ้พี่หนุ่มนี่คนจุดกระแสด้วยใช่ไหม
คือชื่อนี้ปังเลยค่ะชื่อนี้ปัง
อ๋อเหรอ
คือพี่หนุ่มเรียกว่าเหงียนทีนึงก็เงินเข้ารัวเลยค่ะ
อ้าว แสดงว่าหนูก็ไม่จริงๆหนูไม่ได้เหงียน
ชื่อเหงียนค่ะนามสกุลเหงียนถิลาน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นเวียดนามก็คือเหงียนถิลานแต่ว่าภาษาไทยเรียกเหงียนถิลาน
โอ้มันเรียกยากนะ เดี๋ยวถามนิดนึงเป็นเวียดนามเลยใช่ไหม
คือพ่อแม่ตระกูลเป็นคนเวียดนามแท้
อ่า
100% แล้วก็อพยพจากเวียดนามไปอยู่ลาว
อ่า อ่า
หนีสงครามหนูเกิดที่ประเทศลาว
อ่า อ่า
8 ขวบหนูมาอยู่ประเทศไทย
แปดขวบมาอยู่ประเทศไทยแล้วก็แสดงไปไปมามา
ใช่ ใช่ค่ะไปไปมามา3 ประเทศ
คนเวียดนามนี่ผิวสวยนะ
ใช่ค่ะก็
เนี่ยดูคอมัน
ได้กำไร
ผิวดีดีอ่ะ
ได้กำไรผิวอยู่ครับผม
เหรอกินอะไรอ่ะ
กินปูปลาร้าทุกวัน
จริง เลยผิวดี
ใช่ค่ะกินปูปลาร้าทุกวันผิวดี
นะแหมจริงๆแล้วดีขึ้นดีอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ดียิ่งขึ้นไปอีกมอบเลย
โอ้ย
Super Corrective Serum ของยูรา
ให้หนูเลยเหรอคะ
ให้เลยนี่เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ลิลลี่เหงียนดูนี่เนื้อมันดีดีเห็นไหมหนูดูหนูลองลูบนี่เห็นไหม
โอ้ยมันเลิศมากเลย อ่ะลอง โอ้ อุ้ยเนื้อสัมผัสดีมากเลยครับ
แล้วมันจะ ซึมเข้าสู่ผิว
โอ้เป็นของพี่ตั๊กเหรอคะ
ของพี่นะคะตัวนี้เราขายมานานมากแล้ว
โอ
นะคะ
้
และบอกได้เลยว่าจะช่วยเรื่องความตึงกระชับ
อุ้ย ชุ่มชื่นมากเลยค่ะ
นะต้องเอาไปลองนะ
หนูจะต้องลองแน่ๆต้องใช้แน่ๆเพราะว่าตอนนี้คือนอนพักผ่อนน้อยมากคือหน้าเริ่มแบบ
เหรอจะช่วยเรื่องรูขุมขนกระชับด้วย
โอ้ยขอบพระคุณนะคะ
นะโอ้เดี๋ยวมอบให้นะเดี๋ยวแบกไปเลย จริงๆชีวิตของลิลลี่เหงียนเนี่ยนะ
ฮะ
หลายคนก็รู้แล้วนะแต่พี่อยากรู้อีกอะ
ครับ ได้เลยครับผม
ได้ยินว่าหนูแต่งงานครั้งแรกอายุเท่าไหร่
จริงๆไม่ได้อยากแต่งแต่ว่ามีลูก
อ่ะ
ก็เลยแต่งเพิ่งแต่งไม่กี่ปีนี่เองค่ะใช
ไม่กี่ปีแล้วเป็นคนเวียดนาม
่ ไม่สามีเป็นคนฮ่องกง
อ๋อไหนเล่าหน่อยไหนเล่าชีวิต ที่เป็นมาของหนูว่า
ผัวสี่คนเหรอคะหรือว่าไล่
อันนี้พี่ไม่ได้พูดนะ อ่ะหนูเล่าเท่าที่หนูอยากเล่า
คือมันเล่าได้หมดเลยก็คืออดีตสามีหนูเนี่ยเขาเป็นคนฮ่องกงอังกฤษ
หล่อสิ
ก็หล่อ
ชอบไหม
มากเลย มากเลยเพราะว่าเขาอบอุ่นด้วยค่ะอีกอย่างตังเยอะหนูชอบคนมีตัง
มันก็ดีตรงนี้แต่ได้ยินว่าหนูเป็นคนชอบผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรผู้ใหญ่เล่าสิ
เพราะว่าพ่อแม่หนูเลิกกันหนูไม่มีความอบอุ่นจากพ่อยังไม่เคยเจอพ่อเลยตั้งแต่เด็กๆแล้วทีนี้พอมาได้อยู่ใกล้ผู้ใหญ่แล้วรู้สึกอุ่นใจรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าผู้ใหญ่ปกป้องได้อีกอย่างผู้ใหญ่สอนเราแล้วที่สำคัญให้เงินด้วย
อ่ะ
ทำให้เราอยู่สุขสบายหนูก็เลยแบบคบผู้ใหญ่มาตลอดตั้งแต่เด็ก
ซึ่งตอนนั้นเราก็อายุไม่เยอะ
อุ๊ยหนูแอบชอบเพื่อนแม่
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนแม่เนี่ยเห็นหนูมาตั้งแต่เด็กหนูก็แบบทำไมคุณอาเนี่ยอบอุ่นจังเลยหนูก็แอบรักมาตั้งนานแล้วจนอายุ19เนี่ยแหละหนูก็เลยบอกคุณอาหนูชอบคุณอาเขาก็หัวเราะ
อ่า อ่า
เขาก็หัวเราะเขาก็เอ็นดูแต่ว่าไม่เคยมีอะไรกันนะเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานอะไรเงี้ยสอนให้หนูไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าชีวิตของลิลลี่นี่เหมือนกับว่าเราชอบผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
เพราะเราเหมือนเราอยากอยู่กับพ่อ
ใช่
นะจนกระทั่งสามีที่เป็นฮ่องกงท่านนี้ให้ตังค์ให้แล้วก็ดูชีวิตดูดีนะสุขสบายนะแล้วทำไมไม่ชอบอ่ะ
หนูว่าดวงหนูมันแปลกถามว่ามันดีไหมหนูก็ยังรู้สึกอิจฉาตัวเองเลยว่าคนอะไรทำไมจะดีสบายขนาดนี้แต่หนูรู้สึกว่ามันไม่เต็ม
อยากได้อะไรเต็ม
วันวันหนึ่งหนูไม่เข้าใจว่าความทุกข์คืออะไรแล้วการทำงานคืออะไรความเสียใจจริงๆคืออะไร การช่วยเหลือพ่อแม่ของตัวเองด้วยตัวเองมันเป็นยังไงแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยเหลือคนที่เรารักทุกคนอยากเป็นแบบนั้นแต่เขาไม่ให้ทำ
อ๋อ เป็นชีวิตที่เหมือนเจ้าหญิงไหมสุขสบายมีตังค์
แค่นกน้อยในกรงทองมากกว่า
แล้วยังไงถึงได้หลุดออกมาจากกรงอ่ะ
เรา ก็คือ
มันเกิดประเด็นอะไรขึ้น
ประเด็นก็คือแฟนทั้ง4คนเนี่ยทุกคนก็ให้ดูแลตลอดเพราะว่าหนูทำอะไรไม่เป็นไงคะเขาเข้ามาก็
หนูทำกับข้าวเป็นไหม
ไข่เจียวได้
<laughs> ถูบ้านไหม
ถ้าตอนนี้อ่ะเริ่มเป็นแล้ว เพราะว่าหนูไล่แม่บ้านออกแล้วหนูก็ต้องเป็นคนไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะพอไม่มีตังค์จ้างแม่บ้านให้แม่บ้านออกไปหนูก็
ก็ต้องทำเอง
เช็ดถูคือเนียบเลย
อ๋อ
เนียบกว่าแม่บ้านอีกเอาหนูไปเป็นเมียได้
เหรอ
จริงๆหนูทำให้ทุกอย่างได้แล้วแล้วหนูจะหาเงินเลี้ยงผัวด้วย
หนูทำให้ทุกอย่างได้เลย นี่เขาถึงได้บอกว่าเวลาเราไม่มีนะมันก็ฝึกตัวเองกันนะมันทำให้เราสามารถที่จะทำอะไรได้ไม่งั้นเราก็ปล่อยไม่ได้สิใช่ไหม
จริงๆ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจิตของหนูเลยนะที่หนูนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันว่าหนูขอให้วันหนึ่งที่หนูเข้มแข็งด้วยแขนและขาของตัวเองถ้ามันเข้มแข็งไม่ได้ก็ขอภาวนาส่งบุญให้กับคู่จิตของหนูคนนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นใครสัญชาติอะไร
ใครอ่ะไอ้คู่จิตเนี่ย
ไม่รู้นี่ไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่หนูสัมผัสว่าคนที่ห้าเนี่ยเขาต้องมาให้สติปัญญา
คนที่ห้ามายัง
อย่างเลยค่ะ หนูรออยู่
<laughs> รอคนที่ห้าอยู่นี่แต่ว่า
หนูนั่งสมาธิเพื่อเขาเลยนะ
จริงหรือเปล่าพี่นั่งดูเรื่องของหนูอย่างล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ยที่พี่ดูเนี่ยนะ
จริง ครับ
เขามีเรื่องกับนักการเมืองนะ
ก็มีผัวคนที่3เป็นนักการเมืองครับ
คนไทยปะ
คนไทยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
วายแล้วเปิด Google แล้วแล้วแล้ว
แต่จริงๆพูดชื่อได้แต่หนูจะไม่เอ่ยชื่อท่าน
อุ้ยอย่าไปเอ่ยท่านเลย
ท่านอนุญาตให้หนูพูดแต่หนูจะไม่เอ่ยดีกว่าเพราะว่าแค่นี้อ่ะสงสารป้าแล้วอ่ะ
โอ้อย่า กลัว
สงสารป้าแล้ว
เนาะ
แต่หนูบอกเลยว่าหนูไม่เคยเป็นเมียน้อยใครหนูคบกับป้าเนี่ยป้าแยกกับอดีตภรรยานานแล้วเลิกหย่ากันนานแล้ว
อ๋อ อ่า
แล้วมามีหนูตอนนั้นหนูก็เลิกกับอดีตแฟน
อ่า
แล้วก็มาเจอป้า
อ่า
ป้าสอนหนูดีมากหนูถูกเลี้ยงมาด้วยเงินใช่ไหมแล้วหนูก็ทำอะไรไม่เป็นแต่พอมาเจอป้าเนี่ยป้าพยายามเหมือนจะอุ้มหนูขึ้นให้หนูเป็นคนป้าพูดกับหนูเสมอว่าเป็นคนเหมือนคนอื่นได้ไหม
หนูไม่เหมือนคนอื่นตรงไหน
อ ย่าใช้เงินเป็นเหมือนลูกคุณหนูอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคนะท่านน่ารักนะ
รีบ ใช่ท่านน่ารักมากอบอุ่นมากใช่
แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ได้ยินที่หนูเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าความสุขจริงๆอยากเป็นดารา
ใช่
ไปเห็นอะไรเข้าทำไมอยากเป็นดารา
ไม่ใช่หนูเกิดมาหนูจำความได้หนูอยู่ในกระจกหนูก็คิดว่าหนูเป็นดาราท่านหนึ่งแล้ว หนูก็ร้องเต้นคนเดียวในกระจกทั้งเล่นละครคนเดียวในกระจกเดี๋ยวก็เป็นนางเอกบ้างเดี๋ยวก็เป็นนางร้ายบ้างเดี๋ยวก็อะไรเต้นบ้างเดี๋ยวก็ร้องเพลง นั่งในห้องน้ำเนี่ยร้องตลอดเวลาแล้วหนูก็คิดว่า จนหนูสร้างตัวเองเป็นแบบนั้นแล้วมันก็ออกไม่ได้ทุกวันนี้ก็เลยจริตเยอะ เพราะว่าอยากเป็นดารา
ส่วนมากคุณเป็นนักแสดงอ่ะมันจะชอบแสดงอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ใช่หนูจะชอบแสดงอยู่คนเดียวหนูก็เอ๊ะอะไรคือความจริงอะไรคือโลกจริงหรืออะไรจริงแยกไม่ออกแล้ว
เป็น แล้วยังไงมันก็เราไขว่คว้าไหมว่าเฮ้ยเขามีสมัครการเป็นดาราที่ไหนเราก็จะวิ่งไปมีไหม
หนูไปไม่เป็น
ก็ชีวิตก็เป็นอย่างนี้มาแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีก็มีข่าวหนูปุ้มขึ้นมา
ครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นดาราเลยยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีใครรู้จักเป็น
เป็นนักแสดงมาก่อนหน้านั้นหนูมีผลงานมาแล้วเคยเป็นนางเอกเข้าโรงภาพยนตร์พี่ปื๊ดพี่ออสเป็นผู้กำกับนะคะชื่อภาพยนตร์ว่านาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านแล้วก็มีผลงานถ่ายละครช่อง5บ้าง
อ๋อ
นางเอก MV
ตอนนั้นเล่นหนังเล่นละครก็ไม่ได้มีชื่อเสียงมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ปุ้มแล้วมีข่าวทุกวัน
ใช่ค่ะ
นะฮะสมใจยัง
สมใจจังเลยจริงๆนะคะ
<laughs> สมใจแล้วลิลลี่เนี่ยนะได้ยินว่าเป็นคนที่พูดตรงมาก
ตรงครับ
แล้วไม่มีเฟก
ไม่เฟกเลย
แล้วแรงมาก็แรงกลับ
กลับไปเลย
ด่าหมดไม่สน
หนูเคารพคนที่ยิ่งใหญ่ทุกคนน่ะถ้าทำให้หนูเคารพอ่ะ
อ่า อ่า
แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องอ่ะหนูยึดหลักความดีและความถูกต้องมันยืนหนึ่งแล้วถ้าเกิดผู้ใหญ่คนนั้นอ่ะคุณทำไม่ถูกต้องอ่ะต่อให้คุณจะเป็นยังไงอ่ะหนูก็พร้อมทนเลยแล้วหนูก็เป็นคนชอบทำบุญด้วยเพราะว่าหนูได้ดีเพราะว่าการทำบุญการให้แล้วทำดีใช่ไหมพอหนูปฏิบัติอ่ะหนูเพิ่งค้นหาหนูลิลลี่หนูลิลลี่กับลิลลี่สไตล์มันต่างกันหนูลิลลี่เนี่ยเขาจะบริสุทธิ์มากเขาจะมีแต่ให้เขาใจอ่อนเขาอ่อนโยนเขาจะมีแต่ความรัก
น่าเอ็นดูนะหนูลิลลี่เนี่ย
เขาจะอ๋อเหรอคะขอบคุณนะคะเนี่ยหนูเพิ่งได้เขาตอนที่หนูนั่งสมาธิแล้วหนูก็ชอบหนูลิลลี่มากแต่ลิลลี่สไตล์เนี่ยเขาเป็นคนยึดหลักความดีและความถูกต้อง
เขาจะแรงๆหน่อย
เขาเป็นคนเข้มแข็งแล้วเป็นคนกล้าหาญแล้วเป็นคนสู้คนใครทำไม่ดีคือเขาพร้อมสู้ตายแล้วเขาพร้อมที่จะมาปกป้องหนูลิลลี่
อ่ะ แล้วหนูลิลลี่สไตล์เนี่ยมาก่อนใช่ไหม
จริงๆลิลลี่สไตล์มาก่อนเพราะว่าลิลลี่สไตล์เนี่ยต้องคือที่หนึ่งมีถ้ามีผัวต้องมีผัวแบบนี้
<laughs>
ถ้าฉันอยู่กับใครฉันจะต้องเป็นอย่างนี้
ผู้ชายในฝันหนูเป็นยังไง
เมื่อก่อนเนี่ยอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นรวยสามารถปกป้องหนูได้ดูแลหนูได้แล้วดูแลครอบครัวหนูด้วย
อ่า
เมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้นแต่ณตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าหนูชอบปฏิบัติแล้วหนูรู้ว่าการปฏิบัติแล้วหนูได้จริงๆต่อให้หนูไม่มี4คนที่ผ่านมาแต่วันนี้หนูมาตรงนี้ได้แล้ว
แต่เรื่องจริงนะเรื่องปฏิบัติเนี่ย
เพราะว่าการปฏิบัตินั่งสมาธิจริงๆหนูก็เลยขออธิษฐานจิตถ้าคนนั้นเข้ามาสามารถสอนให้หนูลุกได้สามารถสอนให้หนูเดินได้ลิลลี่ทำแบบนี้นะลิลลี่ต้องอย่างนี้นะลิลลี่ไม่ทำแบบนี้นะลิลลี่หาเงินแบบนี้นะสอนให้หนูรวยได้ด้วยตัวของหนูเองอะรักเลยและที่สำคัญไปวัดกับหนูได้
อ๋อ
นั่งสมาธิกับ
เฮ้ยน่ารักดี
หนูไม่ได้ไม่เป็นไรก็ไปวัดกับหนูได้เบื่อเบื่อก็ไปแดนดิสโก้กับหนูหน่อยหนูได้หมดทั้งทางธรรมและทางโลกหนูจะเอามาให้มันรวมให้เป็นสบายสบาย
โอ้ ขอให้เจอ
ครับ
ขอให้เจอหาไม่ยากหรอกมาถึงวันนี้เนี่ยถือว่าเข้าวงการเรียบร้อยแล้วแต่บางคนก็พูดนะเอ๊ะเขาน้องเขาหิวแสงหรือเปล่า
หิวแสงมาตั้งแต่เด็ก หนูอยากได้แสงตรงนี้ตอนแรกไม่รู้อยากได้แสงเพราะอยากเป็นดาราอยากโชว์ว่าฉันทำได้แต่ณวันนี้ได้แสงตรงนี้มาหนูอยากเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับตัวลี่เองให้กับพ่อแม่ให้ได้เห็นว่าหนูทำได้ให้กับเพื่อนที่ยังไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองหนูอยากเอาการที่หนูปฏิบัติเนี่ยถ้าหนูได้เรียนรู้มากกว่านี้วันหนึ่งเมื่อเวลาส่งผลคำพูดของหนูจะสามารถทำให้เพื่อนหรือครอบครัวคนรอบข้างเปลี่ยนด้วยจิตวิญญาณของเขา
ชีวิตในการปฏิบัติของลิลลี่ตอนนี้ทำอะไรเช่นไปนอนอยู่วัด3 วัน 5 วันหรืออะไรเนี่ยเรามีระวางแผนยังไงไอ้การปฏิบัติของลิลลี่หรือว่าสวดมนต์ทุกคืนหรือยังไง
ก่อนที่ มันไม่ได้มีชื่อเสียงหนูทำอะไรไม่ได้ชีวิตมันมืดแปดด้านมันโดนหลอกมาเยอะมากๆเงินไม่มีแต่สมบัติขายสมบัติไปทีละชิ้นทีละอันทีละอัน
สมบัติที่แฟนให้ไว้นั่น
ใช่ค่ะคือไม่เหลือแล้วมันก็คิดว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะแย่มากๆนะแล้วหนูก็นั่งสมาธิก็ถามตอบกับตัวเองเขาเรียกว่า
นั่งที่บ้านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะนั่งทุกวันแล้วก็ถามตอบมันเกิดขึ้นมันเกิดสภาวะธรรมเนาะเข้าใจคำว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราก็คุณต้องนั่งสมาธิคุณถึงเข้าใจพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าสอนถูกไหมคือท่านให้ละเลยไอ้ละที่หนูทุกข์อยู่ตรงเนี้ย ละได้ไหมหนูก็ละไม่ได้จนวันหนึ่งที่หนูแบบไม่รู้เป็นอะไรมันเหมือนเป็นคำสอนอะเป็นพลังงานแล้วเป็นคำสอนท่านค่อยๆเคาะให้หนูทีละเปาะทีละเปาะตอนแรก
ด้วยความรู้สึกใช่ไหมด้วยความรู้สึก
ด้วยความรู้สึกตอนแรกหนูก็คิดไม่เป็นแล้วดาราเหนื่อยจังเลยเป็นแล้วก็ไม่ได้ตังค์เป็นแล้วก็มีชีวิตมันท้อไปแล้วนะว่าจะไม่เอาแล้วนะแค่ไม่กี่วันก่อนดังเองจนวันหนึ่งหนูบอก เดี๋ยวฉันขายคอนโดแล้วก็เอาเงินไปขายหมูกรอบก็ได้เพราะว่าเห็นพี่อะไรนะพี่อาร์ตพิสุทธิ์ใช่ไหมแล้วชีวิตหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยในเมื่อพี่อาร์ตทำได้ทำไมฉันจะทำไม่ได้ล่ะ
จะขายหมูกรอบซะแล้ว อาพระสุดใช่ ตั้งใจจะไปขายหมูแล้วขายหมูกรอบแล้ว
ใช่ถ้าดาราฉันเป็นไม่ได้ไม่เป็นไรฉันไม่มีบุญไม่เป็นไรจะไปขายหมูกรอบมันมีอะไรที่ขายได้จะไปขายตอนแรกเนี่ยเงิน100เนี่ยมันน้อยมากนะสำหรับลี่แต่ตอนนี้10
คิดอย่างนี้
บาทมันก็คือเยอะแล้ว
โอ้
คืออุปสรรคมันทำให้ลี่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้แล้วลี่ชอบตัวเองมากพอลี่ละการแสดงปุ๊บไม่กี่วันดังเลย
มาถึงวันนี้พี่ได้ยินบอกว่าเรามีงานตลอดเลยแล้วพูดเลยบอกว่าการเป็นซุปตาเหนื่อยมาก
เรื่องจริงคือแบบว่ามันเหมือนร่างจะแตก
มันชีวิตมันเป็นไงมันต้องไปโน่นไปนี่ไปนั่นหรือยังไง
ใช่มันต้องตื่นมาแต่งตัวแล้วก็รีบออกไปทำงานไม่มีเวลากินข้าวแล้วก็ต้องรีบไปรายการนั้นแล้วรีบก็ไปขายของตรงนี้แล้วก็ต้องรีบไปตรงนั้นแต่สนุกดีหนูชอบหนูก็บอกปลอบตัวเองทุกวันไม่เป็นไรนะลิลลี่ตอนนี้ต้องสู้ๆนะตอนนี้ถึงเวลาของลิลลี่แล้วลิลลี่อยากได้ไม่ใช่เหรออย่างเงี้ย
อุ้ยน่ารักจริง
วันนี้เจ็บปวดร่างกายเดี๋ยวก็หายนอนพักผ่อนเดี๋ยวก็หายนะเราไปทำงานด้วยกันก็บอกตัวเองแบบนี้ทุกวัน
พูดกับเทวดาประจำตัวเรา
ใช่เพราะเมื่อก่อนเราส่งพลังลบตลอดฉันทำไม่ได้ฉันทำอันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้แล้วทุกคนก็บอกว่าลี่ทำไม่ได้มันก็ดึงพลังงานนั้นมาแล้วหนูก็เชื่อไงพอหนูมาเปลี่ยนความคิดข้างในมันบอกว่าลี่ทำได้อะข้างในมันบอกลี่ทำได้งั้นลี่ก็แค่เปลี่ยนความคิดแล้วก็ฟังตัวเองเยอะๆลี่เป็นคนที่พูดกับชอบพูดกับตัวเอง
พูดกับเทวดาประจำตัว
ใช่ค่ะถ้าพูดสั้นๆก็พูดกับพลังงานข้างใน
พลังงาน
ก็ยิ่งพูดก็ยิ่งได้สติยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าใจตัวเองมากขึ้น
Super Corrective Serum นวัตกรรมลดเลือนริ้วรอยให้ตึงในสัมผัสแรก เซรั่มขวดนี้เป็นสูตรใหม่โดยมีสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงเข้มข้นด้วยสาหร่ายสีน้ำตาลเปปไทด์5ชนิดและเลซิติน วิธีทาง่ายมากทาให้ทั่วบริเวณใบหน้า แล้วก็ตบตบตบแบบนี้ใช้เป็นประจำเช้าและก่อนนอนผิวก็จะเด้งดึงเต่งตึงแน่นอนค่ะ อยากให้ลองนะคะใครมีปัญหารูขุมขนกว้างหน้าหย่อนคล้อยเพราะว่าผู้หญิงเราเวลาอายุมากขึ้นหน้ามันจะตกใช่ไหมคะเพราะงั้นให้ใช้เซรั่มตัวนี้ Super Corrective Serum ตัวนี้เป็นประจำรับรองว่าหน้าคุณก็จะเด้งตึงรูขุมขนกระชับอย่างแน่นอนค่ะ Super Corrective Serum มาถึงวันนี้
ครับ
ถึงเหนื่อยยังไงลิลลี่ก็จะทำ
ทำค่ะหนูจะทำค่ะหนูมาได้อีกนะคะขอเชิญชวนคุณลูกค้าเอาหนูไปทำงานหนูจะเข้มแข็งหนูจะไม่ย่อท้อเลยหนูชอบ
ลิลลี่ทำอะไรได้บ้าง
ทำได้ทุกอย่าง
สมมติว่ามีคนมาติดต่อลิลลี่ลิลลี่ทำอะไรได้บ้างเล่นหนัง
เล่นครับ
อยากทำอะไรมากสุดในวงการเนี่ย
หนูเข้ามาในวงการการแสดงมันเป็นสิ่งที่หนูรักก็จริงแต่มันไม่ได้มั่นคงแล้วเงินก็ไม่ได้เยอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะเงินก็ไม่ได้เยอะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรารักถือว่าเป็นงานอดิเรกเพราะมันชอบมาตั้งแต่เด็ก
แต่มันทำให้เรามีชื่อเสียง
ใช่ค่ะแต่หนูจะต่อยอดก็แค่หนูต้องเป็นเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
อ๋ออยากทำแบรนด์อะไร
ตอนนี้หนูกำลังทดลองอยู่ขออุบไว้ก่อนเพราะว่าหนูจะขายคอนโดแล้วคิดว่าน่าจะขายได้แล้วแล้วก็ไปทำแบรนด์ผลิตภัณฑ์
ของตัวเอง
ที่ลี่อยากทำ
ไม่ใช่หมูกรอบนะไม่เอาแล้วหรอ
หมูก็หนูจะทำทุกอย่าง ห FC บอกว่าต้องให้ลี่ทำแบรนด์เสื้อผ้าหนูก็จะจำอ่ะเขาแนะนำ
อันไหนลอง present เสื้อเขา
ดูลูกร้ายไม้ไทยไม้ไทยอะไรก็ตามมันอยู่ตรงผ้าผืนนี้และอยู่ในร่างกายของฉันมันสวยงามขอบคุณค่ะ
เออสวยจริงๆข้างล่างนี่ตรงนี้มีเพชรมีอะไรเนาะเออเก่งนะเขารีวิวให้พี่หน่อยสิ
ได้เลยค่ะชื่ออะไรคะ
Super Corrective Serum ของยูล่า
Super Corrective Serum ของยูราลดเลือนริ้วรอยทำให้หน้าตึงเพราะฉะนั้น ใครที่มีปัญหา ริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำเหี่ยวย่น แนะนำ Super Corrective Serum ตัวนี้ ตบไปเลยค่ะ ที่ใบหน้าของคุณ คุณต้องการสิ่งใดฝ้ากระจุดจับมันหายไปเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เอาอยู่ค่ะเพราะว่าลิลลี่จะไปใช้คืนนี้
เออแม่พรีเซนเตอร์คนต่อไปของเราค่ะลิลลี่เงียนโอ้
ขอบคุณค่ะ
เออไอเดียดีนะความคิดดีด้วย เฮ้ยพี่ชอบความคิดของหนูคือคนเราเนี่ยมันก็จะต้องคล้ายๆมันต้องทำอะไรก็ได้ เหมือนกันหนูจะขายอะไรเอามีขายคอนโดแล้วหนูทำอะไรก็ได้ที่หนูอยากทำแล้วมีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นนักแสดงถามเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่อยากถาม
ค่ะ ค่ะ
ได้ตังค์คืนบ้างยัง ยังใช่ไหม
หนูไม่อยากพูดเลย
อ้าวอย่างนั้นแสดงว่าที่เราออกสื่อมามันก็ไม่
เชื่อไหมว่าหนูนับมันไม่ทันเลยนะคนที่เอาเงินไปเนี่ยหลายคนมาก
เรา มีลูกหนี้เยอะไหม
เยอะ
แล้วให้เขาทำไม
หลักๆก็อยากเป็นดาราหลักๆก็อยากเป็นนักธุรกิจ
อ๋อส่วนมากให้เพราะว่าเขาก็มาชวนทำธุรกิจอยากเป็นดาราเขาใช้วิธีนี้ใช่ไหม
ใช่หนู คือแม่เข้าใจไหมว่าหนูเป็นคนใช้เงินมาตั้งแต่เด็กหนูเลี้ยงครอบครัวด้วยเงินหนูถูกเลี้ยงด้วยเงินหนูเลี้ยงครอบครัวด้วยเงินไม่มีใครทำงานเป็นหนูทำงานก็ไม่เป็นทีนี้เข้าหาใครหนูก็หวังว่าเงิน100 ล้านเนี่ยมันต้องต่อยอดให้หนู
ตอนนั้นมี100 ล้าน
ใช่ถ้าหนูไม่เอาไปต่อยอดหนูใช้เดือนหนึ่งเป็นล้านล้านกี่ล้านกี่ล้านมันต้องหมดแน่ๆหนูคิดอย่างเงี้ยมันต้องหมดแน่ๆเพราะฉะนั้นไม่ได้ลี่ต้องเริ่มตอนนี้แต่หนูมีแต่หัวใจไงแม่สติไม่มีปัญญาไม่มา
อ๋อ
หนูก็เลย
ก็เลยเสียตังค์
คือเป็นคนเชื่อคนง่ายอ่ะโดนก็เสียตังค์เยอะแยะมากมายก็แบบก็ทุกข์ทรมานแต่ลี่คิดว่ามันดีเพราะว่าตอนนี้มันคือบททดสอบที่ดีตอนนี้หนูก็เลยดึงเอาจิตวิญญาณลิลลี่สไตล์กลับมามาปกป้องหนูลิลลี่สองคนนี้เขาจะรวมกันเป็นหนึ่ง
ตอนนี้แข็งแรงขึ้นยัง
ที่สุดสามโลก
บทเรียนได้อะไรจากการที่โดนโกงพูดตรงๆเลยน่ะโดนโกง
บทเรียนได้อะไรหรอ
จะให้เขาอีกไหมสมมติมีคนมาพูดอ้อนเนี่ยลิลลี่จะให้เขาอีกไหม
หนูพูดตามตรงนะว่า คำว่าเงินความหมายของเขาอะคือการช่วยเหลือคน ถึงแม้ว่าจะทำให้ครอบครัวเราสุขสบายก็จริงอะแต่ถ้าคุณไม่เอาไปช่วยเหลือคน
เอาแต่เขาโกงเราอะสมมติว่าคือถ้าให้ด้วยการทำบุญสุนทานอาจจะไม่เป็นไร
ก็ถือ ก็เหมือนที่ผ่านมาก็ถือว่าหนูได้ชดใช้กรรม
อ่ะสุดท้ายอยากจะบอกอะไรบ้างอยากจะบอกอะไรคนดูบ้าง
ก็ ลี่อยากจะบอกว่าขอบคุณ FC ทุกคน ขอบคุณคนที่รักและเมตตาเอ็นดู แล้วก็ขอบคุณคนที่ไม่รักลี่ คอมเมนต์ว่าลี่มึงจริตเยอะอย่างนั้นอย่างนี้มึง acting เยอะ หนูยอมรับทุกคำตัดสินของทุกคน เพราะถ้าเกิดว่าหนูได้เปลี่ยนจากคำพูดของพี่แสดงว่าหนูชนะตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าหนูทำอะไรไม่ดีหรือพูดอะไรผิดพลาดหรือหนูไม่เข้าใจภาษาไทยให้สอนหนูด้วยนะคะ ถ้าหนูยังทำตัวไม่ดีอีกก็ไม่ควรให้โอกาสคนแบบนี้อีก คือมันซ้ำซากก็ไม่ควรให้โอกาส แต่หนูจะพยายามปรับตัวให้ดีขึ้น ขอร้องขอความกรุณาเมตตาหนูด้วยนะ หนูสัญญาหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ
จากเท่าที่คุยนะเรามีความรู้สึกว่าเราได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ซื่อและมีอะไรก็พูดตรงๆไม่มีจริตจะก้านอะไรอยู่ภายใน นะในความรู้สึกของเนี้ยไม่เหมือนคนที่พูดจาเพราะน่ารักจริงๆเนี่ยแต่อาจจะมีความร้ายแอบแฝงอยู่ วันนี้ได้อะไรจากลิลลี่ซึ่งอยากเจอมานานแล้วผู้หญิงคนนี้ว่าเธอเป็นคนพูดตรงนะคะใครมีงานที่อยากจะให้ลิลลี่ทำหรือจะไปรีวิวหรือจะไปเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์อะไรก็ติดต่อน้องลิลลี่ได้ผู้จัดการเขาก็น่ารักอ้าวดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง TuckMayuraChannel ยังไงก็ขอให้ลิลลี่เหงียนของเราประสบความสำเร็จในเมืองไทยแล้วก็มีงานเยอะๆโด่งดังปุ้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 งขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ อยากเล่นละคร
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เขาเล่น
ค่ะ
Netflix กันแล้ว
อะไรก็ได้ค่ะ
โอ้ละครมันก็มี Netflix
หนูอยากเป็นลำยอง
<laughs>